มาพี่น้องวันนี้ลาบเป็ดครับ คั่วเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วเพราะว่า อ่า อันนี้ให้เบิ่งหัวเด้อสิว่า มันเป็ดแท้บ่เพิ่นว่าตัว แต่ว่าคั่วเรียบร้อยแล้วละพอดีน้องชายเพิ่น ชำแหละเรียบร้อย อันนี้จะเป็นบีมันเนาะบีแบบใหญ่เลย มีดีซ้ำนี่ละ
เอียงอาจารย์เนี่ย
มีดีซ้ำนี่ละครับดีมัน
หมอดตัวเข่าเห็นไหม
อืมแล้วก็ตีนมัน เดี๋ยวจะไปจีข้างนอกเนาะ เอาไปย่างเอาไปจี มามาที่นี่
หมอมันมันลงไปข้างล่างบ่ เออ
อันนี้ล้วนล้วนเนาะอันนี้ล้วนให้สุกก่อน
มันถือพริก
ล้วนแห้งๆให้มันสุกนะครับพี่น้อง อันนี้จะใส่น้ำมันบ่ใส่น้ำ เป็นเมนู ประจำมื้อเนาะแต่มื้อนี้ ความยากได้จังหน่อย เออลาบเป็ดมื้อนี้เพราะว่า วันเกิด คุณนายเพิ่นมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดไปสู่เพิ่นกินละ อืม มนุษย์
เลี้ยงมนุษย์
เนี่ย <laughs> อืมมนุษย์ ขาดบ่ได้ เอา รอสุกก่อนเนาะพี่น้องจังว่ากันบัด
ตักน้ำให้จักจอกหนึ่งเนี่ย
อ่านี่มีหอด ลูกโดดอ่าใส่ลาบเนาะนี่ก็ผักเฮา โอเคเดี๋ยวไปซอยไปหั่นมานี่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นต้มมานี่ ตัวนี้ก็เป็นต้มใส่ใบบักเขียบหรือน้อยนาเฮานะ พอดีเอาเป็นต้มไปนำนะครับ
พริกเกลือแบบ พี่บ่าวนะพี่บ่าว
เนี่ย มีต้มด้วย ต้มไปเปื่อยนะรอต้มให้กระดูกมันเปื่อยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้ตุ๋นไว้เนาะตุ๋นเนี่ยมันสิได้ จังไดล่ะให้มันเปื่อยเป็ดมันก็ตัวใหญ่อยู่ถ้าต้มนนๆเปื่อยนี่กินแซ่บครับ
นี่ก็ลงไปต้มแล้วก็เอาไปมาด้วย
อ่าล้วนแล้วพี่น้องสุกอุ้ย
สุกแล้ว
สุกแล้วสีสันน่ากินเลยทีเดียวเชียวโอ้มันมันเนาะ เป็ดตลาดครับแบบมันเลย เย่ อ่าเพิ่นเอาใส่ต้มเนาะไอ้น้ำซุปมัน คั่วน้ำซุปโอ้ เรียบร้อยครับสีสัน อืมจักหน่อยก็ <coughs> ปรุงครับอันนี้ลงเลือด แล้วครับ อ่ารอติดตามครับผม อ้าว โอเคครับนี่ซอยผักมันเฮา
แต่คุยวันนี้ยังชัดแต่ละคน
ซอยผักซอยผักจ้า เตรียมผักเนาะ อ่าพี่น้องเลือด ขั้นตอนเนี่ยพระเอกของงานต้องมีเลือดนะครับ งานนี้อ่าเดี๋ยวใส่น้ำร้อนมาเลย อ่า ขาดไม่ได้คือเลือด อ่าลวกกันครับ อ่าเอาน้ำร้อนใส่เนาะ สุกก็ได้เนี่ยเบิ่งให้ดีเลยน้ำร้อนเดือดซำใด บ่ได้เฮ็ดดิบนะบางคนว่าโอ้เป็นตาย้านได้กินเลือดคือกินได้ เบิ่งดีๆครับนี่เฮ็ดสุก บ่แม่นเฮ็ดแบบ ว่าโอ้ยใส่เลือดใส่หยังคือกินไอ้เห็นเนาะแต่ก็ขอโทษผู้เพิ่นบ่กิน สุกปานใดมันเห็นแดงๆมันก็บ่มักก็บ่ว่ากันครับอ่ะ อย่างมาคอยเบิ่งกันครับบัดนี้ให้มันสุกก่อนเนาะ
บ่ได้ว่าซั่น
อ่าพี่น้อง
บอกเมียบ่ได้เมียน้อย
มาอันนี้คือ
เมียเมียน้อยบ่เป็นเมียน้อย
สุกแล้วเด้เนี่ยเอาที่เฮาลวกเมื่อกี้นนดนน่ะมันมันสุกแล้วมันสุกแล้วเพราะว่าเนี่ย บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ได้เนี่ยนะ คือเฮ็ดสุกแล้ว เนี่ย เนี่ยขันมันจะเป็นสีจังซี่เลย นี่คือสุกแล้วครับขันออกมาเลือดมันจะฝืนเลย มันก็จะมี ความเป็นเลือดแล้วก็มีน้ำมีน้ำร้อนนี่มันฆ่าเชื้อมังไว้โดน
อันนี้หยุด
ต้องต้องให้มันเย็นก่อนเด้
หยุดอันนี้
ต้องให้มันเย็นก่อนนะเพราะว่าถ้าไป
คนเดียวไป
ขันเลยบ่ได้เด้ เฮีย
อยากจัดไงให้แม่
กะ มื้อนี้วันเกิดคุณอรวรรณเบียร์วุ่นมื้อนี้
จะ
จัดไปครับ
ไม่เท่าอายุ
อือหือ แม่ฮักแม่ฮัก
เบียร์เป็นบุญนะเบียร์เบียร์บุญเบียร์วุ่นวาย
อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเนาะอันนี้บักนาวขาบ่ได้ก็ลูกโดด อืมแล้วก็เนี่ยมา หน่อยก็ลงเลือดลงปรุงเฮาบาดนี้เจอกันครับ
ซื้อมาลังนึง
อ่านี่เบิ่งสีมันเด้อพี่น้อง มันน่ากลัวก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็อ่าสี
ว่าจะเกี่ยวตัวอันนั้นมันนั้นผู้ความไว้
อ่านี่เขามาใส่ต้มเนาะเนี่ย ไอ้ตัวเฮาคั่นเมื่อกี้นะใบตะไคร้ใบตะไคร้
มันตัวต้องขันเมื่อกี้
อู้น้ำครับพี่น้องอุ้ย
โอ้นึกว่าน้ำขี้ต้มบาน
เจียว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 นี่แหละครับคักคักอ่ะอ่ะพี่น้องใส่พริกนะวันเนาะ พริกป่นลงไปจ้านี่ ใส่หลายเผ็ดหลายแล้วแต่มักเด้อ ทุกคนหลับตาอ้าวใส่ตามปริมาณเด้อปริมาณเด้ออย่าอย่ามองผิดเด้อ
ใส่ตามนี้
อ่าตามด้วยน้ำปลาจ้า
ใส่หน่อยๆแล้วก่อนต้องใส่เกลือไปแล้ว
อันนี้สอนสูตรลาบเป็ดได้นี่เด้อ สูตรสูตรสูตรอยู่จังซี่ อ่าข้าวคั่วครับผมตามเองเด้อนี่ข้าวคั่วข้าวคั่วแจ๋ว เนี่ยข้าวคั่วจ้า อันนี้ข้าวคั่วตามเองครับผมนี่
แต่คนละสีขวดคนละเทือ
คนละสี คนละสี อ่าตามด้วยมะนาวครับพี่น้องอ่ามะนาวนะจ๊ะ นี่ อ่าพี่น้องมนุษย์บัดนี้
เอา มนุษย์อหย่างมนุษย์
คน <laughs> เรียนอยู่วัดปีโอเคครับเนี่ยอ้าวลูกโดดนี่โดดจิ้มลงไปแล้วครับ
เอาแต่อีกคนละเดี๋ยวหน่อย
มีมีเห็นอยู่
เอา
อ่ะพี่น้องลงผักลงไปครับ
มันย่างมันทอดแต่มันเป็นไม้แขวนอยู่
ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะบ่แม่นไทยอวดไทยอ่างเด้อเขาเรียกว่าไทยเป็นแนวทางกระตุ้นต้มอยากเขาอยากให้กินครับพี่น้องเนี่ย
โอเคครับ
อ้าวใส่ผักเต็มคาราเบลครับพี่น้อง โอเคลงเลียดครับพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะการเฮ็ดลาบเป็ด ผู้ใดอยากให้กินครับผม ก็เดี๋ยวกินเพื่อเนาะก็จบพอดีครับก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเนาะครับผม